ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับผมก็วันนี้ผมเมฆพุทธคุณนะครับผม ก็พบกับผมเช่นเคยนะผมว่าวันนี้มากับเหรียญช้างหมอบนะผม เหรียญช้างหมอบหลวงปู่ตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์นะผมเป็นเหรียญยอดนิยมของช่องผมนะผมที่เจอบ่อยเยอะสุดสำหรับใครที่ติดตามก็จะรู้ดีนะครับผม เก่านี้นะผม เหรียญช้างหมอบเนี่ยผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมสภาพเกือบ 100% เลยนะผม นี่ครับผมด้านหลังนะฮะ เหรียญนี้ก็เลี่ยมเงินแท้นะผม เลี่ยมเงินสั่งทำแกะ มือนะผมลงยา นะฮะ เดี๋ยวไปส่องหน้านะผมก็เหรียญนี้ จมูกนี่ครับผมจมูกเห็นที่เห็นเป็นอย่างนี้นะผมก็เป็นแค่สีนะผมก็จมูกจริงๆร้อยเลยนะผมไม่ยุบเลยนะฮะ จมูกถือว่าค่อนข้างสวยนะผมแค่สีถลอกนะผม ส่องยากนิดหนึ่งนะผมติดไฟ นี่นะฮะ ก็ด้านหลังนะผมด้านหลังค่อนข้างสวยเลยนะผมไม่มีที่ติเลยนะฮะ ไม่มีที่ติเลยนะผม เดี๋ยวผมส่องกล้องมันไม่ค่อยเห็นนะผมซูมมาแล้วกันนะครับผม นี่นะผมด้านหลังค่อนข้างสวยนะผมตำหนิแท้ดูง่ายทุกจุดเลยนะฮะ แท้ดูง่ายทุกจุดเลยนะผมเหรียญนี้ผมว่าดูง่ายสุดแล้วนะฮะ <coughs> นี่นะครับผม ก็เหรียญนี้มีเจ้าของแล้วนะผม ก็ผมมารีวิวก่อนส่งมอบนะผมก็ มีอีกหลายเหรียญนะผมที่ยังไม่ได้ บางเหรียญก็ไม่ได้รีวิวนะผมก็รีบหรือ แล้วแต่สถานการณ์นะผม ก็มีเยอะนะผมที่ไม่ได้รีวิวนะฮะก็ออกไปเฉยๆนี่นะผม แต่เหรียญนี้ก็มีเวลาก็เลยมา รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ ฟังนะครับผมได้ดูนะฮะ เหรียญนี้หลังเทพสวยเลยนะผม นี่นะ กล้องมัน เดี๋ยวผมลองปรับนะผม นี่นะฮะ ก็เหรียญนี้ผมปล่อยไป ผมบอกราคาไว้ตรงนี้ก่อนนะผมว่า ถ้าทำใหม่มี 4,000 ขึ้นแน่นอนนะผมแต่เหรียญนี้ผมปล่อยไป แต่มีเจ้าของแล้วนะผมปล่อยไปไม่เกิน 3,500 นะครับผมเหรียญนี้ผมบอกไว้ก่อนพร้อมเลี่ยมเงินนะฮะ พร้อมเลี่ยมเงินนะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจเหรียญอื่นนะผมแต่เหรียญนี้มีเจ้าของแล้วนะผมถ้าสนใจเหรียญอื่นหรือว่า ลองทักมาคุยได้ผม 0956835346 นะครับผมเป็นเบอร์โทรผมแล้วก็อีกอย่าง ID Line นะครับผมก็ใส่เบอร์ผมตรงช่อง ID Line นะผมถ้าไปใส่ตรงช่องเบอร์มันจะไม่ขึ้นเหมือนกัน ไม่ขึ้นนะผมก็ วันนี้เอามาเหรียญมารีวิวเฉยๆก่อนส่งมอบลูกค้านะครับผมไม่ได้เอามาเปิดนะเหรียญนี้ปกติเหรียญอื่นผมจะเอามาเปิดนะผม ปกติเหรียญอื่นผมจะเอามาเปิดแล้วก็ปิดการขายใต้คลิปนะครับผมแต่เหรียญนี้ผมปิดการขายแล้วนะผม ไม่ได้ทำคลิปเลยนะฮะก็มีคนหลังไมค์ ก่อนนะครับผม ปล่อยไปถือว่า ราคานี้ถือว่าคุ้มมากเลยนะผมบอกให้นะผม ทำใหม่มี 4,000 4,500 ขึ้นแน่นอนนะผมกรอบเงินก็ มีนะฮะ ก่อนวันนี้ผมเมฆพุทธคุณขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชม ทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ